สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันในยามเช้าๆ แหน่จักหน่อย ตอนนี้บ่าว Athit ก็บ่ได้เข้าโคกเข้าป่าไปทางใดดอก อยู่เฮือนอยู่ซาน เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน หากะลุกแต่ไข้นะ หลังจากไข้มา 2-3 วัน มื้อนี้เป็นวันที่ 3 แล้วก็ไคๆ แหน่จักหน่อย ก็เลยว่ามาออกแฮงงาน มาขนเฟือง นี่ ขนเฟืองขึ้นรถ ขึ้นรถไถ สิเอาไปไว้ให้แม่ อยู่พู้น อยู่บ้านพู้นแหละ เฟืองเป็นก้อน เฟืองอัดก้อน เอาไปไว้ บัดตอนเดือน 9 เดือน 10 ก็พอได้ปลูกเห็ด เห็ดนางฟ้านะ เอาเฟืองปลูกเอา จั่งประหยัดงบแหน่ เอาขี้เลื่อยปลูกมันยากเนาะ เลยเอาเฟืองปลูกเอาซะ เฟืองจักสิพอหรือบ่ ว่าสิเอาจัก 60 ก้อน เอาไปแหละ 24 ก้อน ในนี้สิยังบ่พอ 40 ขนไปขนมา มาเจอไข่ไก่หน่วยหนึ่ง หน่วยนี้บ่แหละ คือสิแต่เหิงแล้วนะ เบิ่งจนแห้งจนอันนั้นแหละ หน่วยนี้ยังบ่ได้บ่ สิแม่นเฟืองถม แต่เฮาเอาแต่คราวก่อน ไก่มาไข่ใส่ โอ้ ไข่น้อยๆ เนาะ เอาไปต้มแล้วแนวนี้ แบะ แบะ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ ขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ว ยังบ่ทันได้หาดเชือกซ้ำ เฟืองเฮาก็ โอ้ อย่าบ่พออยู่ มีแต่เฟืองเน่าหลายนี่ โอ้ ดำคือลือคือลีอยู่ แบบมันถืกดินเลย บ่ได้ฮองเด้ตอนเอาไว้ คิดว่าสิเอาไว้ สิย้ายไว้นี่ แต่แล้วก็บ่มีเวลาย้ายจักเทื่อ มันก็เลยปวกอิหยังขึ้นนำ ฝนตกสองสามเทื่อแล้ว นี่ ขึ้นมานี่ก็จำนวน 25 โคน เฮาเอาขึ้นนี่ จำนวน 25 ก้อน ประมาณนี้แหละ 25 ก้อน นี่ เต็มรถพอดีเลย ใส่หลายกว่านี้บ่ได้ยางอ่อน <laughs> เอาบัดนี้ก็มัดแล้วเรียบร้อยแล้ว สิไปแล้วบัดนี้ หวังว่าคือสิบ่โยนน้ำทางเนาะ น้ำทางก็ดีอยู่ นี่ ไป น้องกีตาร์ก็ถ่ายอยู่เฮือนยาพุ่นแหละ ลุยลุยลุยไปเรื่อยๆ เอาบัดนี้ก็มาหอดมองหอดบอลหอดเพื่อนแม่ละ สิเอาเพื่องลงนะบัดนี้ เฮ็ดหยังฮะ เฮ็ดหยัง หึ อารมณ์ดีเนาะมื้อนี้เนาะ อารมณ์ดีขนาดเนาะมื้อนี้เนาะไปกินหยังมา ได้หยังย่าซื้อหยังให้ ฮะเว้าบ่เป็นละบัดนี้ <laughs> เฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยังอะนะ
ตัดหนวด
ตัดหนวดหนวดอีหยังลูก หนวดอีหยัง
หนวดมันก็
หนวดบักเงาะ
แม่
โอ้ได้กินบักเงาะอะนะ เอาเฮ็ดจ้ะ บักเงาะเอา อิ่มแล้วบ่บักเงาะ
นี่เลย
บ่กินบ่เขา
บ่กิน
ฮะ
บ่กิน
บ่กิน ห่วยคือว่าแนวนั้น กินกันแต่บักเงาะบ่ เขาบ่อยากบ่
เป็นดี
กินข้าวนำกันบัดนี้ มีตำหมกแตงกับปิ้งปลา ตำหน่อไม้สม เพื่อนก็ สิค้นแต่รถพู้นแหละ แต่รถพู้น ลงมาเอามาใส่อยู่ลุ่มพี่ ปลาอยู่ลุ่มพู้น ส่วนลำมันนี่ก็ยังปลูกบ่เบิดอยู่มันแห้งแล้งหลาย หยุดก่อน ถ้าฝนตกก็สิได้ปลูกใหม่ ลำมันก็สิบ่พอลำมัน สิไปซื้อมาเพิ่มอีก อ่ะ บัดนี้ก็เอาลงแล้วเรียบร้อยเบิดเลย สิได้กลับก่อนบัดนี้ พาลูกชายเมือก่อน มาหากินหวานกินยาก่อน โอ้ย <coughs> ไข้ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยวะ ฮะ ไข้เฮา ลงแล้วเบิดเลย กว่าสิลงได้บ่แม่นง่าย โอ้ เต็มเบิดแถวคอแถวหยังเขา เบิด เมือหาอาบน้ำอาบในเลย ไปเมือ เอาบ๊ายบายย่าแล้วบ่
บ๊ายบาย
ก็มาแพงย่าแล้วบ่ อีหลีบ่ ได้อีหยังน่ะในมือฮะ
ได้ไข่
ได้ไข่ โอ้ ได้ไข่เมือพร้อม โอ้ย ตกแตก โอ้ย แตกแล้ว ถือเอาลูก ถือเอามันสิแตก บ่ ก็เอาปลานี่ไว้ เอาปลาไว้ทางข้างนี่ไว้ ไป พ่อสิแกงจักรถ สองคนพ่อลูกเมือนำกัน เหยียบ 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 เหยียบไว้ เหยียบไว้ หลังจากที่มาแต่แก่เฟืองแล้วก็ลงมาจอบสวน จอบฮั้วจอบสวนจักหน่อย โอ้ แบะได้เขานี่ หอยแบะ ล้อมยังบ่คักปานใดเนาะ สิมาล้อมใหม่อีกแล้ว ซ้ำสองเลยนี่ แต่ก็ได้เรื่องอยู่ส่ำนี่ มันก็เริ่มป่งแล้วเด้ ป่งใบป่งหยังแล้วเด้ งามอยู่ได้ เฮ้อ บ่อนงามก็งาม บ่อนป่งก็ป่ง บ่อนบ่ป่งก็บ่ป่ง เพราะว่ามันเป็นแบบว่ามันแล้งหั้นนะ บ่อนดินทรายมันจะออกดี มันจะป่งดี บ่อนดินแข็งแน่ก็บ่ค่อยอยากป่งปานใด มื้อนี้จุดประสงค์เฮาคือลงหนองนี่ หนองสานี่ ลงหาอยู่หากินก่อน หาปลาก่อน ฮั้วก็ล้อมแล้วล่ะ แต่บ่ทันละร้อยคักดอก แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ส่ำนี่ ล้อมแบะล้อมหยังก็ได้ <laughs> มีเวลาสิมาเลาะเสริมเพิ่มเติมอีก หาจอบป้อนเอาเนาะ อันที่จริงก็ยังบ่อยากลงปานใดดอก น้องก็ได้ ยังไข้อยู่ แบบว่าเว้ายังมีแต่หวัดอยู่ แต่มันบ่มีแนวกินนะ อีกอย่างเฮาก็มาแต่ไปแก่เฟือง แก่เฟืองแล้วมันเฮ็ดให้มันคายเบิดตนเบิดโต ก็เลยว่าได้โอกาสมาอาบน้ำ มาเล่นน้ำเลย โอ้ บ่มีอิหยังอีก มิดจ้อย บ่มีวี่แววเลย โอ้ย ปลานี่พอกหน่อยเดียวนะ ออกบ่ หรือว่าจะได้ ทันหน่อยเดียวนี่ มันทันบ่หลาย มันพอกแวกหน่อยหนึ่ง ใส่เลย มีแต่ใบตองเต็มเลย แต่ปลาตองพุ้น โอ้ สักสิปลดบัดนี้ ตำแล้ว ตำแล้ว เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เอ้ย เฮ้ย ปลาหยังนี่ โอ้ย ปลาตองน้อย <laughs> ปลาตอง เอ้ย ไปซับ <laughs> ตัวมันน้อยโพด บ่มีแล้วบ่ตัวใหญ่ๆ เนาะ จิกแฮคักๆ แนวนี้อยากพ้อตัวใหญ่ๆ เด้จักบาท เจอแล้วทุกคน นี่ ปลานิล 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 โอ้โต น้ำคือลือเลย โอ้ย เรียบร้อย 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 ปลานิล ปลานิล โอ้ เรียบร้อย ประมาณสักครึ่งโลได้ โอ้ย ขึ้นไปใส่คุก่อน โอ้ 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 โดดไปใส่เดี๋ยว โอ้ย หว่านจนว่าบ่ได้เนาะ แหก็ได้ เสียงจนเปลี่ยนไป หมดน้ำ หว่านแหจนว่าเสียงเปลี่ยนเนาะ โอ้ย ปลาก็จนตายเลย <laughs> ตายแล้วปลาก็ได้ ปลานิลตัวเดียวนี่แหละ ได้ก็ได้ เอาเมือก่อนบาดนี้ เมือเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน โอ้ ดนๆ จั่งได้มาจอบ ดนๆ จั่งได้เทื่อเนาะ ปลาก็ได้ ปลามันบ่หลาย มาฮอดเฮือน ลูกชายกับแม่ก็พากันกล่อมกันนอน นี่ นอนหลับบ่เด้ เฮ็ดตีหลับบ่จั่งใด เฮ้ย เต้ ตำท่าอีก <laughs> ตำท่าอีก เฮ้ย ยิ้ม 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 ยิ้ม
ยังไงนะ
ยิ้ม ยิ้มใส่กล้องเลย ทำท่าหลับ ลูกชายเพิ่นก็นอน กล่อมกันนอน เฮ็ดหยังกินเฮ้ย ข้อยได้ปลาได้นี่
ปลาหยัง
ปลานิล
จะเฮ็ดจั่งใด๋ จะปิ้ง
สิปิ้งบ่ ฮะ ปิ้ง ตำบักหุ่งเขามีบ่ ตำบักหุ่ง เออ ปิ้งปลาตำบักหุ่งเนาะ เออ โอเคซะ นี่ บัดนี้แม่บ้านเราก็ดังไฟแล้วบัดนี้ ติดอยู่บ่เฮ้ย เดี๋ยวมันดังแปลกๆ ก็ได้ อันนี้เอาบักหุ่งมา ทางลุ่มกะมีปลานี่ นี่สิปิ้งปลาตำบักหุ่งมานี่ เมนูเฮา ฝีมือแม่บ้านเพิ่น ใช่กะลุกแต่นอน ไฟก็เป็นถ่าน ยังเนาะ ยังบ่ทันเป็นถ่าน หาก็เริ่มลุก รออีกจักหน่อย ถ่านใส่อีกจักหน่อย โอ้ ถ่านเฮาก็ได้คักอีหลีอันนี้ ตอนนี้ก็เริ่มค้างลองเบิ่งก่อน แต่ว่าไฟยังบ่แฮงดอก ค้างไปนำ อยากกินข้าวเด้ แน่ ใกล้สิได้กินแล้ว ใกล้สิได้กินแล้ว เป็นของเฮาแล้วบัดนี้ แหมเบิดแหละ ใกล้สิเป็นของเฮาแล้ว คักแล้ว คักแล้ว ปลานิลตัวเดียวนี่กินยากกินซ่าเนาะ มันขนาดเลย โอ้ นี่เมนูเฮา มาทุกคนมากินข้าวนำกัน มีปิ้งปลา หรือว่าเผาปลาเลยเนี่ย ใหม่ปานนี้ ตำบักหุ่ง ยังไง
ส้มหมากจอง
ส้มหมากจอง โอ้ เมนูเด็ดเลย มา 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 ส้มหมากจอง โอ้ ข้อยอยากมานานเลยเด้ เบิ่ง ข้อยชิมมันก่อน รสชาติมันดีท้องเด้ หมากจองนี่
มันเย็นปะ
เออ มันเย็นท้อง
มันหอนไหมเนี่ย เออ ลุงฝึกไปหรือเปล่า
เย็นอยู่ดีเนาะ
เย็น ออกมาจากตู้เย็น
เขาก็ออกมาจากตู้เย็น
เย็นดี
กินแต่ตาปลาเลยตัวเนาะ เบิ่ง เบิ่ง มือฮะ มากินแต่ตาปลา เอ้า ตาปลานี่ เฮ้ย เอาป้อนลูกเลย ตาปลา มากินข้าวนำกันทุกคน มื้อนี้ยังบ่ได้เข้าป่าเด้
แล้วก็ยังอีกเครื่องเติบอยู่
แล้วก็ยังอีกเครื่องว่าซั่น อยู่บ้านวะ คือว่านั่นน่ะ
ไข่ ไข่
ลูกก็ไข่ พ่อก็ไข่ แต่พ่อนี่ก็สิไข่ๆ แน่ละ
ไข่ ไข่ ไข่
พอใหญ่ก็ขายไปเลย
คุณติดขายแล้วขาย
มีแต่คนไข่ในช่วง ไข่ไข่ห่อนๆเนาะมันด้านเศร้าครับ
มันกับปิ่งปลาบ่ หรือว่าจะกินไข่ดาวปิ่งปลาเนาะ
แม่น แม่น แทะไป
เอาหนังมันออกก่อน ออกเบิดเลยนี่
คอย คอยว่านังดำนะ
เอาหนังมันออกก็เยอะ
คอย
ผมบ่ได้เอาหนังมันมากิน
คอยว่านัง
เป็นหันหมากหนัง
โช ไก่พอ
หนังกินเขาอยู่ไอ้พวก กินหมักม่วงกับอันนี้
ภูเขา
กับอันนี้ดิสองจอ ไป
แซ่บบ่ มันจะกินแล้วก็อาบน้ำนอนเด้อ
โอเค
มุมบ่สิ
นอนอีกรอบหนึ่ง
เป็นหวัดให้กินยาหน่อย แซ่บแซ่บแซ่บเลย
แล้วลุงคิดกับสีขาวแหละ
หรือว่า
แม่ดูพี่แต่เสือสีขาว
ครับคลิปเฮากับบ่มีหยังหลายทุกคนเลย มีแต่พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อนแหละ มีแต่คนไข้ครอบครัวกันนะ
อัปเดตให้เบิ่งให้หูเด้
นี่แหละสาเหตุบ่ได้ลงคลิปโดนๆก็ได้ ขอขอบมกขอบใจที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอามาพบกันใหม่วิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า สบายดี
สบายดีสบายดีเนี่ยลูก
สบายดีนะ
สบายดีก่อน
สบายดี
สบายดี
โอ้ยเนาะ คืน AI